พี่กันเองแป๊บนึงนะเออ
สวัสดีทุกคนนะครับ
คุณนนท์ครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ว้าว
อะไรวะเนี่ยโฮโลแกรมวะเนี่ย
ทีนี้คุณพูดอะไรวะเนี่ยเนี่ยประมาณนี่นี่น่าจะรอบที่ห้าแล้วนะ คุณพูดอะไรวะเนี่ยตั้งแต่ในเพลงแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ ครั้งแรกของคุณเลยกับที่นี่นี่เป็นยังไงบ้างวันแรกใช่ไหม
มัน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 ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นใช่ไหม แต่คุณทำได้ดีนะ
ฮะอะไรนะ
คุณทำได้ดีนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
อืม
อืมพี่บอกว่าพี่มาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่ซ้อมคอนเสิร์ตครับ
อ้าว
เขาเออเขาอะไรนะส่งข้อความมา
อ้าว
ว่า น่าน่าจะเดือนพฤษภา
ส่งมาตั้งนาน
ส่งไปตั้งนานแล้วแล้วคือผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นหรอกฮะไม่ค่อยได้เล่นหรอกเพราะว่าเราทำงานอะไรแล้วก็เพิ่งมาเห็น ว่าน้องทักมา ผมก็เพิ่งตอบน้องไปอาทิตย์ที่แล้วว่า เออเขาเขาทักมาก่อนว่า
ครับครับ
พี่ครับ ผมเออนู่นนี่นั่นเนี่ยจะทำคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย พี่พอสะดวกมาเป็น guest ให้ได้ไหมครับ
แล้วพี่ก็ตอบมาว่า
แล้วผม แล้วผม
ซ้อมคอนครับ
ใช่ผมก็ตอบไปว่าเออพอดีพี่อยู่ในช่วงซ้อมแล้วครับ แล้วน้องคือเรารู้รู้เลยว่า น้องแบบ เราเราก็เสียใจนะเพราะว่าเท่าที่ผมดูสัมภาษณ์คือคุณแม่เรียกผมให้ดูคุณบ่อยมากเพราะว่า คุณชอบบอกผมว่าชอบผมเนี่ยพร่ำเพรื่อมากเลยตอน
จริงเหรออุ้ยอยู่ด้วยเหรอ
คุณบอกพร่ำเพรื่อมาก คุณแม่ผมเนี่ยชอบดูคุณมากแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาบอกเนี่ยนนทนนท์ใหม่ไอดอลเนี่ย
หมาย ไอดอล
ใช่ใช่แล้วก็ การการบอกชอบพร่ำเพรื่อของคุณนี่ทำให้หลายๆคนที่เป็นเจนคุณเนี่ยเริ่มไหว้ผมแบบเหมือนผมแก่กว่าเขาเป็นสิบปีเลย ทั้งที่ผมแก่กว่าเขาสองปีเท่านั้นเองแต่ว่าผมก็รู้สึกได้ว่าหายากจังเลยอ่ะคนที่บอกชอบใครพร่ำเพรื่อขนาดนี้ออกสื่อ ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นวันสำคัญของน้องด้วยก็เลย อยากจะมาเจอน้องนะครับแล้วก็วันนี้ดีใจมากด้วยนะครับ
ว้าว
ว้าว
ตอนแรกนะผมคิดว่าผมจะไม่มีเกณฑ์แล้วผมผม
เดินหน้าคุณเดินถอยหลังอะไรเยอะแยะเราเอองานคุณเอง
ผม ผมคิดว่าผมไม่มีเกณฑ์แล้วผมแบบจะร้องเพลงพี่สองเพลงเนี่ย
แล้วคือผมมันเพิ่งมารู้ว่าอ๋อคือคือน้องโฟร์เนี่ยเขามีเกส
ใช่
เมื่อกี้ขึ้นมาเต้น
อืม อ๋อ
แล้วผมก็ ถามทักษะพื้นฐานของเจมีไนน์ละ มาทางเดียวกันเลยคือ มีร่างกายไว้ยืนเฉยๆเท่านั้นเอง เอ่อเพราะนั้นเมื่อกี้เราร้องกันไปแล้ว
อะไรนะ
เราร้องเพลงกันไปแล้ว
เราร้องเพลงนี้มากี่รอบแล้วแป๊บนึงนะไม่ได้ยินเสียงพี่นนท์เลยครับขอขอขอได้ยินชัดๆหน่อยได้ไหมครับ
นี่เหมือนคุณอยู่ใน การ หูดับนะ ได้เลยฮะ
ว่ายังไงนะ
แล้วผมพูดว่ายังไงแล้วนะเมื่อกี้นะ ก็คือเมื่อกี้เขาเต้นกันไปแล้ว
อ่าใช่ใช่
ใช่แล้วก็ทีมงานเขาบอกว่าเขาบีบแบบยังไงใช้คำว่าบีบหยาบๆอะที่ที่ไม่ใช่หยาบคายแต่หมายถึงว่าบีบไม่ละเอียดอะนะ
อ่า
ว่าแบบว่า ผมคิดว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าน้องเขาจะพูดอะไรอันนี้เป็นคอนเสิร์ตคุณเลยคุณจะ lead ผมไปทางไหนนี่ต่อไปคุณจะเข้าโชว์ต่อไปหรือคุณจะ talk พูดคุยกับอ่ะคุณลองดูเลย เราจะไม่ส่งกำลังใจให้เขาหน่อยเหรอฮะ โอ้โห เชื่อผมเถอะการอยู่บนนี้เนี่ยในลักษณะหลายหมื่นคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเจมีไนน์ลอง lead โชว์ของคุณดูเลยครับ
โอเค ประเด็นคือสคริปต์เนี่ย ก่อนหน้านี้คือผมมีสคริปต์ว่าโอ๊ยพี่นนท์ไม่มา วันนี้ผมจะมาร้องสองเพลงนะ ที่เป็นแบบตัวแทนพี่นนท์
อ่า
แต่
เออพี่นนท์ก็ส่งตัวแทนมา
สคริปต์ไม่มีแล้วตอนนี้
ใช่ใช่
ครับก็เนื่องในโอกาสที่พี่นนท์มาพอดีนะครับ เรามาเลิกกันดีไหมพี่นนท์
อ้าวอะไรวะ
โอ้
นี่คือการปูสคริปต์คุณเหรอ
เพลงต่อ
อ๋อคุณ นอกเหนือจากบอกรักพร่ำเพรื่อคุณบอกเลิกพร่ำเพรื่อด้วยเช่นกันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่มันนี่มันเป็นวัยแบบ ห้าจี จริงๆเลย
โอ้
ได้สิคุณจะพาผมไปตรงไหนได้หมดเลยคุณอยากให้ผมร้องคุณอยากให้ผมคุยกับคุณต่อได้หมดผมให้คิวคุณมาเลยวันนี้
วัน จริงเหรอ
จริง
เฮ้ย งั้นเรามานั่งคุยกันดีกว่าพี่ชาย
เดี๋ยว ได้ข่าวคุณทำคอนเสิร์ตคู่ด้วยนะ
อ๋อครับครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวข้างหลังเขาจะนั่งตัดเล็บกันแล้วนะเพราะว่าถ้าถ้าเรายังยาวไปมากกว่านี้
โอเค เพลงต่อไปนะครับ เป็นเพลงที่มีชื่อว่าวันครบเลิก เพราะฉะนั้นวันนี้ มีนนท์มีพี่นนท์มาด้วยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะร้องคนเดียวแล้ว แต่ว่า
จะมีนาย lead นะเพราะพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเล่นเวอร์ชันไหนนะ
โอ้ โอ้ผมรีบ
ไปนะ ไปเลยไปเลย
โอเคครับพี่ชาย
ได้เลยครับ